Introducing our groundbreaking brain cells reactivation formula, reactivating your brain's natural protection mechanisms. Unlock the power of your brain with our scientifically proven formula for enhanced cognitive function. Experience improved mental clarity and focus with our transparent ingredients list. Our formula is backed by natural compounds.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ ผมพิทักษ์ AI Coach ต้น วันนี้โมเดลนะครับเเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อระบบ tas เข้ากับ ClickBank นะครับ Product จะเป็นลักษณะของเออการที่ไป protect นะครับเซลล์สมองที่มันเสื่อมลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะชะลอการที่ทำให้เซลล์เนี่ยนะครับเริ่มที่จะเสื่อมลงเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะทำให้ หลักการการคิดต่างๆนะครับ มันสามารถที่จะยกระดับนะครับมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระฉับกระเฉงมากขึ้นในการที่จะ มีความคิดต่างๆนะครับ เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับ Product Model นะครับรหัส AI ESM ClickBank Fast Brain Booster นะครับ ตัวนี้เราจะวางระบบ System กันนะครับว่า tas เข้าไปช่วยยังไงในการที่จะปิดการขายแบบ auto เลยนะครับ เอามาดูกันนิดนึงนะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับ เทคโนโลยีระดับโลกตรงนี้นะครับ จะนำส่งสู่ท่านนะครับ เราจะใช้ AI ไปหาเงินแทนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้แหละว่าระบบ AI วางเรียงลำดับกันยังไงนะครับ ยุคหน้านะครับ เราต้องอยู่ให้ได้นะครับกับ AI นะครับ เพราะฉะนั้นหากเราเพิกเฉยนะครับ AI ก็จะควบคุมเรานะครับ แต่หากเรารู้ว่าจะใช้งานเขายังไงนะครับ จะเป็นแต้มต่อเยอะมากเลยนะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe ครับเอามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้งาน AI ยังไงเข้าไปหาเงินแทนเราให้ได้นะครับ กระบวนการตอนแรกนะครับ ท่านต้องเข้าไป รู้ที่ แหล่งของ Product ก่อนนะครับ ตัว ClickBank นะครับ เป็นตัวศูนย์รวม Product Affiliate เลยในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไป Register ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปฟรีนะครับ ไปเอ่อ Register นะครับ สมัคร Account ในนั้นฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ แล้วก็พอเข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็กด Search เข้าไปนะครับโค้ชจะแสดงให้เห็นตัว Product ตัวหนึ่งชื่อว่า Fast Brain Booster นะครับ ตัวนี้นะครับปิดการขายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า ยู เอส ดอลลาร์เฉลี่ยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ครั้งท่านจะได้เม็ดเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กว่าเหรียญเลยนะครับ แล้ว vendor เขายังมี upsell ต่อนะครับ ยังมี Product อื่นๆต่อแพ็คอื่นต่อนะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นตามมาเช่นกันนะครับอ่าแล้วเราจะวางระบบยังไงนะครับ กดโปรโมท นะครับ ก็ได้ตัว affiliate link ขึ้นมานะครับ แล้ว copy affiliate link ตัวนั้นนะครับ โอเคนะนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ท่าน copy affiliate link นะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลตัวนี้มันจะทำเงินศักยภาพในการสร้างกำลังผลิตเงินนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนโดยประมาณนะครับ estimate ที่ ยี่สิบ ออเดอร์ต่อเดือนให้มัน run แบบ auto run นะครับ Engine Performance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นก็คือตัวเราเองนะครับ แล้วก็ external factor นั้นเป็นสภาพการของตลาดนะครับ บางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะครับ การมี Product ตัวใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ แล้วก็ Product ตลาดเกิดผันผวนในพวกนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราควบคุมได้นะครับ ถามว่าควบคุมอย่างไรความรู้นะครับ หากไม่มีความรู้จบเลยนะครับ แต่ถ้าเรามีความรู้นะครับ ตรงนี้มันก็จะสร้างศักยภาพในการยกระดับอีกระดับหนึ่งนะครับที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบ tas เราต้องสร้างให้ได้นะครับ แล้วนำทางสู่ระบบ AI นะครับ ดังนั้น AI capability อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราต้องสามารถที่จะ มีศักยภาพในการที่จะใช้งานนะครับ และประสิทธิภาพของ AI เองนะครับเขาก็มีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้พัฒนาเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ สูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ในถัวเฉลี่ยที่มีศักยภาพสูงมาก ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับและนี่ก็คือหน้าของ sales page นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็น sales page ตัวนี้นะครับ ถามว่า sales page ตัวนี้กดมาจากตรงจุดไหนโค้ชนะครับ เข้ามาดูตรงนี้ครับที่เป็นรูปหัวใจนะ แล้วมีตัวคำว่า fast brain booster ตัวใหญ่ๆนะครับไฮไลท์สีออกเทานะ ตรงนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัว sales page นะครับ sales page ก็คือตัวหน้านี้นะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อเรากดหน้า sales page นะครับ มันก็จะซื้อ Product สมมุติว่าคนที่สนใจเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วกดผ่านลิงก์ของเรานะครับผ่านผ่าน affiliate link นะ มันก็จะมาหน้าเช็คเอาท์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสี่สาม ยู เอส เอ่อหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ total อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เห็นไหมครับ นี่ท่านปิดการขายหนึ่งครั้งนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะนะครับที่ร้อยกว่าเหรียญนะครับถัวเฉลี่ยนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือตัว affiliate page อยู่ใต้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ใต้คำว่าโปรโมทนะ มี affiliate page นะครับ ถามว่า affiliate page คืออะไรครับโค้ชครับ affiliate page นี่ก็คืออตัวเพจที่เขาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้ท่านนะครับ ว่า product ตัวนี้คืออะไรนะครับ แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรูปมีอีเมล swipe ยังไงบ้างในการที่จะส่งให้คนที่สนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มาก ๆ ในการที่จะนำมาทำตัวระบบนะครับคราวนี้โค้ชก็จะเริ่มสร้างระบบ system ขึ้นมาเป็นระบบ tas นะครับ สร้างระบบคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ โค้ชดูรายละเอียดแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมีตัว main idea ยังไงนะครับ reactivating your natural protection mechanism นะครับของระบบสมองโอเคเอาเอาคำพูดบางอย่างนะครับตรงนั้นมานะครับ แล้วโค้ชก็ไปที่ Chat จี พี ที นะครับ เขียนให้ Chat จี พี ที ช่วยเราหน่อยนะครับ Write a product review of อะไรล่ะ brain cell reactivating natural protection เมื่อกี้โค้ชเอามาจากไหน เอามาจากที่หน้าที่เป็น sales page ด้วยนะครับ แล้วก็ Chat จี พี ที ก็จะทำหน้าที่รีวิวออกมานะครับ เป็นรายละเอียดของ description ด้านล่างนะครับ คราวนี้ description ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับโค้ชจะใส่ call to action ไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ เเหมือนกับการปิดการขายเชื่อมต่อ เข้าสู่ vendor รายนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ โค้ชต้องการให้คลิกลิงก์ below this video นะครับ ให้ไป explore ตัว secret ตัวนี้นะครับ ก็เขาก็เขียนมา conclusion นะครับ เพิ่มขยายขึ้นมานะครับ เพื่อเป็น call to action คือสั่งให้ทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากดูภาพรวมของวิดีโอแล้วนะครับ คราวนี้เขาก็เอาทั้งหมดมาประติดประต่อกันนะ อยู่ในสคริปต์นะครับ อยู่ในสคริปต์ของ AI นะครับเขาจะไม่มานั่งตัดต่อวิดีโอเองแล้วไม่ไม่เอาภาพไม่เอาพวกวิดีโอสต็อกมาแล้วนะครับ สั่งเลย AI ไปทำวิดีโอนี้มาหน่อยสินะครับ input script เมื่อกี้เข้าไปนะนะครับ แล้วก็เขาก็ใส่ description วิดีโอต้องการที่ create ก็คือ the fast brain booster ถูกไหมของ product ตัวนี้ the fast brain booster นะครับ the fast brain booster ตัวนี้ไง ของ product ตัวนี้เนี่ยนะครับ นี่คือไอเดียหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการที่จะสร้างวิดีโอแนวนี้ for healthy brain นะครับ boost thinking level นะครับ improve เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วคนก็กด generate วิดีโอเลยนะครับ AI ก็จัดการเลยครับ AI จัดการเลยนะครับ หมดเลยเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนยุคไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านไม่รู้วิธีการนี้นะครับ นั่งงมอยู่แล้วมานั่งตัดต่ออยู่มันจะ บางครั้งนะครับไม่ทันเวลานะครับ และแน่นอนการที่ท่านเอาใจใส่บางสคริปต์บางส่วนนะครับ เพื่อทำให้วิดีโอดีมากยิ่งขึ้น มันก็จะดีเหนือกับคนอื่นมากกว่านี้ นี่คือ basic พื้นฐานที่ AI guideline ให้ท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ครับและนี่ก็คือตัว รายละเอียดของวิดีโอนะครับที่ AI สร้างขึ้นเห็นไหมจะมีสคริปต์นะครับ scene หนึ่ง scene สอง scene สาม scene สี่ scene ห้ายาวไปตลอดเลยนะครับ แล้วก็สร้างจากตัวสคริปต์แล้วก็รายละเอียดที่สอดคล้องกับ Product ตัวนั้น เพื่อที่จะให้เรา สร้างตัวระบบวิดีโอนะครับออกมานะครับนี่คือ guideline ให้แล้วนะครับ และท่านสามารถที่จะ edit นะเปลี่ยนวิดีโอนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวสคริปต์รายละเอียดพวกนี้ได้นะครับ และนี่ก็คือจุดที่ เราสามารถที่จะ ประหยัดทั้งเวลานะครับ แล้วก็สามารถ leverage นะครับ Product ที่อยู่ใน ClickBank นะครับ แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นอีกเยอะมากนะครับ เพราะถ้าท่านได้ทำในลักษณะอย่างนี้นะครับ สร้างวิดีโอได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเม็ดเงินเนี่ยมันรอท่านอยู่นะครับ เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และนี่คือวิดีโอที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาในลักษณะนี้อ้าวเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดวิดีโอกันนะครับภาพรวมของวิดีโอนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
Introducing our groundbreaking brain cells reactivation formula, reactivating your brain's natural protection mechanisms. Unlock the power of your brain with our scientifically proven formula for enhanced cognitive function.
Experience improved mental clarity and focus with our transparent ingredients list. Our formula is backed by natural compounds and antioxidants, supporting your brain health. Join the countless individuals who have experienced heightened alertness and focus. Feel the difference in your cognitive performance with our brain cell reactivation formula. Say goodbye to negative side effects. Our formula is jitteriness and crash-free. Choose a brain health solution that keeps you energized and focused throughout the day. Consistency is key. Incorporate our formula into your daily routine for optimal results. Unlock your brain's full potential with our long-term approach to cognitive support. While individual responses may vary, our formula comes highly recommended for its positive effects. Join the satisfied users who have experienced the benefits of our brain cell reactivation formula. Take a step towards enhanced cognitive wellness with our trusted brain health solution. Experience the positive impact our formula can have on your cognitive journey. Our carefully designed packaging reflects our commitment to professionalism and quality. Trust in our formula's sleek packaging that ensures freshness and potency. Nurture your brain health with our holistic approach and natural ingredients. Experience the benefits of our formula that supports your overall well-being. Unlock sustained cognitive enhancement with our powerful brain cell reactivation formula. Feel the vitality and improved cognitive function that our formula provides. No overnight miracles, but consistent use of our formula leads to optimal results. Choose a brain health solution that prioritizes long-term benefits over quick fixes. Make our brain cell reactivation formula a permanent part of your daily health regimen. Experience the ongoing cognitive well-being that our formula provides. Stand out from the crowd with our brain cell reactivation formula in the competitive market. Choose a brain health solution that offers a promising concept for cognitive support. Optimize your cognitive health and embark on a journey to mental clarity and vitality. Uncover the science behind our formula and unlock your cognitive potential. Boost your brain health with our brain cells reactivation formula. Try it now. Enhance your cognitive function and overall brain health with our formula.
เป็นยังไงบ้างครับ นั่นคือระบบ tas นะครับ ซึ่งท่านสามารถหาเงินได้ง่ายมากขึ้นนะ เราใช้ เอ ไอ นะครับ เป็นตัวช่วยในการออกไปหาเงินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยุคนี้กับอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ท่านต้องใช้ เอ ไอ ถูกตัวถูกต้องแล้วก็วางระบบอย่างถูกต้องนะครับ ในการลำเลียงเม็ดเงินแบบ auto แล้วท่านไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวระบบ YouTube ระบบวิดีโอ หรือระบบ อื่นๆนะครับที่ search เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ท่านทำเงินนะครับแบบอัตโนมัติได้นะครับและตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Sales Funnel นะครับ Sales Process นะครับเราฝึกกันนะครับเข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum โอเคนะครับ Quantum นะครับเขาจะปรับพื้นฐานให้นะครับแล้วก็จะเอ่อ target ให้นะครับว่าเราจะเข้าไปจากจุดเนี้ยที่เรามีพื้นฐานความรู้อยู่แค่นี้นะครับได้ยังไงนะครับ step ไหนที่เราต้องปรับปรุงพัฒนาด่วนเลยในการที่จะไปนำเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ด่วนในการที่จะทำเงินแบบ auto นะครับและเม็ดเงินสเกลสูงให้ได้นะครับวันนี้นะครับโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกราบลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับด่วนนะครับอย่าช้าอย่ารอช้าโลกไม่รอเรานะครับ AI พัฒนาเร็วมากๆเลยครับ